นี่ค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินมะนาวใหญ่นะคะ นี่บักเวอร์ค่ะ บักนาวใหญ่ค่ะ มะนาวโบราณ อู้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย เก็บมาจากสวนนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้า นี่ นี่ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะ
หมากเวอร์ครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากเวอร์ หมากเวอร์นี่เป็นภาษาอีสาน โอ้ หอม
ป๊าด
นี่ไง
ลูกบักใหญ่ค่ะ นี่ นี่ บ่แม่นส้มเด้ค่ะนี่เนาะ
มันเป็น
มันเป็น
เขาเรียกว่าหมากเวอร์เนาะ คล้ายๆ บักนาวนี่แหละ แต่ว่ามันใหญ่กว่า เป็นพันธุ์พื้นเมืองของอีสานโบราณ
ใหญ่มาก ดูลูกใหญ่
พอหมากส้มเกี้ยง
ๆ เนาะ
พอหมากส้มเกี้ยง
เอา เดี๋ยวเฮาสิมาชิมเบิ่งนี่ค่ะ น้ำจิ้ม
รสชาติ โอ้ย สุดยอด
นี่ดู
คือบักนาวนี่แหละ ซิมมึงดู
เป็นจั่งใด
ส้ม
ไหวบ่
ไปบ่ไหวหรอก ผู้เฒ่ากินบ่ไหวพี่น้อง
ผู้เฒ่ากินบ่ไหวแล้วค่ะ โอ้ย ดีแล้วค่ะ ดู สุดยอดเลยค่ะ น้ำลายแตกนำบ่ บักเวอร์ บักเวอร์ ผู้เฒ่าไปแล้ว นักวิชาเกินของเราไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดู ความส้มนี่สุดยอดเลยค่ะ เปรี้ยวมาก รู้จักบ่ค่ะ บักเวอร์ บักเวอร์ค่ะ บ้านผู้ใดมีบ่ มะนาวโบราณ ลูกใหญ่ๆ ดูน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ว่ะ รอดบ่นี่ วันนี้ก็ทนกินเนาะค่ะ แซ่บมากเลย ขออีกสักคำหนึ่ง อร่อยมาก หน่วยมันค่ะ น้ำจะเยอะมากๆ เลยนี่ คุณนะ มาเลยค่ะ หยิบเลยจ้า บักเวอค่ะ บักเวอ มะนาวใหญ่ค่ะ คนละลูกละลูกหยิบเลยนะคะ ให้ฟรีเด้อค่ะ มา โอ้ย แซ่บหลาย เดี๋ยวชิมอีกก่อน โอ้ย น้ำจิ้มอะไรอร่อยขนาดนั้น ดู อร่อยมาก สุดยอด